しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来を。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้ฮะรีวิวไปเรื่อยเราจะมารีวิวฟิกเกอร์นะฮะเป็นงาน scale figure จากค่าย Alter กันนะฮะก็เป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์ Love Live School Idol Project นั่นเองนะฮะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Nishikino Maki นั่นเองนะฮะมากิจังของเรานั่นเองนะฮะตัวละครตัวเดียวกันกับ ฉากหลังนี่เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมนี่เป็นตัวละครเดียวกันเลยนะฮะนี่นะฮะหัวแดงนะฮะวันนี้เนี่ยคลิปของเราจะเต็มไปด้วยสีแดงนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าตัวนี้เนี่ยจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะฮะโอเคเรามาดูกันที่หน้ากล่องกันก่อนดีกว่านะฮะด้านหน้ากล่องก็จะเป็นกล่องลักษณะใสๆแบบนี้เลยนะฮะนี่นะฮะเป็นกล่องใสมองเห็นรอบด้านเลยนะฮะด้านหน้ากล่องก็จะมองเห็นตัวฟิกเกอร์ที่อยู่ด้านในนะฮะมีโลโก้ของ Love Live อยู่ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมด้านบนนะเป็นโลโก้ของซีรีส์ Love Live นะฮะด้านหน้ากล่องก็จะมีลวดลายเป็นจุดๆเป็นประกายดวงดาววิบวับวิบวับนะฮะเต็มเลยนะฮะนี่แล้วก็มีชื่อซีรีส์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ Love Live School Idol Project นะฮะแล้วก็เป็นชื่อของฟิกเกอร์ตัวนี้นะฮะ Nishikino Maki นะฮะในชุดว่ายน้ำ swimsuit version นั่นเองนะฮะเป็นงานสเกลนะฮะเป็นงาน scale figure นะฮะขนาด1:7นะฮะแล้วก็ด้านข้างมุมนี้ก็จะเป็นชื่อเรื่องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็มีลวดลายต่างๆตามกล่องนะฮะเป็นรูปจุดๆๆๆบ้างเป็นรูปดาวเป็นรูปอะไรประกายประกายบ้างนะฮะด้านหลังนี่สวยงามมากนะฮะเป็นรูปตัวฟิกเกอร์นั่นเองนะฮะเต็มตัวเลยนะฮะตั้งแต่หัวลงมาจนถึงขาเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็มีรายละเอียดตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ตามหน้ากล่องเลยนะฮะนี่นะ รายละเอียดข้างล่างนี้ตามหน้ากล่องเลยนะฮะนี่เลื่อนขึ้นมาด้านบนก็จะพบกับลายเซ็นนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เซ็นสดนะเป็นลายเซ็นแบบปริ้นพิมพ์เอามานั่นเองนะเป็นแบบสกรีนลงกล่องมานะฮะไม่ใช่เซ็นสดนะฮะโอเคแล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกล่องใสๆแบบนี้เลยนะฮะนี่นะด้านใต้ก็ไม่มีอะไรนะเป็นรายละเอียดต่างๆด้านบนก็จะเป็น รายละเอียดนะเป็นรายละเอียดตามที่อยู่หน้ากล่องเลยนะฮะพวกชื่อสเกลชื่อฟิกเกอร์ชื่อเรื่องนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะฮะ มาฮะแกะดูกันเลยชึบแล้วเราก็ลากเข้ามาเลยนะฮะนี่ปื๊ดนี่ด้านหลังก็จะเป็นฉากแบบฉากริมทะเลนะฮะเห็นไหมเนี่ยเป็นฉากแบบท้องฟ้าทะเลชายหาดนะฮะนี่มี background ด้านหลังที่ในกล่องด้วยนะฮะ ตัวฟิกเกอร์นะฮะก็จะถูกบรรจุมาในลักษณะแบบนี้เลยนะฮะเป็นกล่องบล็อกพลาสติกแบบนี้นะฮะนี่เห็นไหมเนี่ยเป็นกล่องเป็นบล็อกมาอย่างนี้เลยนะฮะนี่แล้วก็แกะเข้าออกมาชึบ แงะออกมา ปั๊บเปิดออกมาแล้วนะฮะโอเคฮะก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะฮะชิ้นแรกก็จะเป็นฐานนะฮะเป็นฐานรูปทรงวงกลมนะฮะเป็นวงกลมใสแจ๋วเลยนะฮะอันนี้เนี่ยฐานใสของจริงนะฮะก็ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมแต่มันจะมีตัวหนังสือเขียนไว้ด้วยนะฮะว่า Love Live School Idol Project นั่นเองนะฮะคำว่า School Idol Project เนี่ยเห็นชัดหน่อยแต่ว่าคำว่า Love Live เนี่ยมันจะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยนะฮะเห็นไหมมันจะมีตัวหนังสือ Love Live อยู่เห็นปะนะฮะจางๆนะฮะไม่ค่อยชัดมากนะ แล้วก็มีลวดลายเป็นแบบประกายดวงดาวอยู่วิบวับเต็มไปหมดเลยนะฮะมีที่เสียบเท้าอยู่2รูตรงนี้นะเป็นเดือยโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ก็เป็นฐานวงกลมใสๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ชิ้นต่อมาก็คือตัวฟิกเกอร์ของเราน้อง Nishikino Maki จังนั่นเองนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยผมได้มาเป็นมือสองนะฮะเป็นมือสองแล้วก็สภาพเนี่ยค่อนข้างเก่าแล้วนะฮะเพราะว่าตัวกล่องเนี่ยก็มีร่องรอยของการขาดนะผมเอาสกอตเทปแปะไว้นะที่ตัวกล่องนะฮะเพราะฉะนั้นที่ตัวฟิกเกอร์เนี่ยก็อาจจะมีร่องรอยตำหนิรอยคราบดำรอยเปื้อนที่อาจจะเกิดจากการที่มันเป็นของมือสองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตำหนิอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ ฟันธงไม่ได้นะฮะว่าตำหนิจุดไหนเป็นของที่มาแต่เดิมอยู่แล้วหรือว่าตำหนิจุดไหนมันเกิดขึ้นจากการที่เป็นของเก่าเป็นของมือสองนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตรงไหนบ้างที่มีร่องรอยเปื้อนร่องรอยตำหนินะฮะ โอเคก็รอบๆก็มีประมาณนี้นะฮะนี่นะนี่หมุนให้ดูรอบๆนะฮะเป็นชุดสีขาวนะเป็นชุดสีขาวนะฮะแล้วก็มีอมชมพูนิดๆนะสับชุดนะมีโบตรงนี้เป็นสีชมพูนะฮะแล้วก็มีตัวบราตรงนี้เป็นเหมือนลายตารางสีชมพูนะฮะตัวบราของเขานะ มีที่คาดผมด้วยนะฮะนี่มีดอกไม้ดอกเบ้อเร่อเลยนะฮะอยู่ตรงที่คาดผมนะ ที่คอก็ใส่สร้อยนะสร้อยไข่มุกสีเขียวนะเห็นไหมออกสีเขียวๆนะฮะสร้อยไข่มุกตรงคอด้านในนะฮะนี่สีแบบเดียวกันกับตรงข้อมือเลยนะฮะเนี่ยนะสีเขียวๆอย่างนี้นะฮะเหมือนกันเลยตรงคอกับตรงข้อมือก็สวยงามมากนะฮะสวยงามมากติดตรงที่มันเป็นของมือสองแล้วก็เป็นของที่ค่อนข้างเก่านะฮะก็เลยจะมีร่องรอย เปื้อนค่อนข้างเยอะนะฮะ ซึ่งร่องรอยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ขานะฮะ ก็ที่ขาเนี่ยมันจะมีรอยเปื้อนรอยดำค่อนข้างเยอะนะฮะเป็นรอยคราบดำๆนะฮะเพราะว่าตัวฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นของมือสองแล้วก็เป็นของเก็บที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะฮะก็เลย ตัวฟิกเกอร์เนี่ยก็เลยอาจจะมี ร่องรอยของคราบเหนียวๆนะครับก็ถ้าเกิดใครเป็นสายเก็บฟิกเกอร์เนี่ยก็น่าจะรู้นะฮะว่าถ้าเกิดเก็บไว้นานๆอยู่ในกล่องอยู่ในที่อากาศร้อนๆเนี่ยตัวฟิกเกอร์อาจจะแบบเหนียวได้นะฮะซึ่ง Maki ตัวนี้ก็เป็นนะฮะซึ่งจุดที่เหนียวเนี่ยจะอยู่บริเวณน่องตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยน่องตรงนี้นะเป็นจุดที่แบบค่อนข้างเหนียวแล้วนะเริ่มมีความเหนียวแล้วนะฮะก็เลยมีรอยเปื้อนรอยดำรอยคราบอยู่เต็มขาเลยนะฮะแต่ว่าจะเป็นรอยแบบไม่ค่อยชัดนะเป็นรอยจางๆนะฮะจะมีบางจุดที่แบบอาจจะดูชัดหน่อยนะฮะ ซึ่งก็มีอยู่ที่ขาทั้งสองข้างเลยนะฮะทั้งข้างซ้ายข้างขวาเลยนะฮะก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าเอาน้ำล้างจะออกไหมนะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะยังไม่ได้ลองล้างน้ำหรือว่าทำความสะอาดดูเลยนะครับว่ามันจะขัดจะถูออกไหมนะพวกรอยดำคราบดำและคราบเหนียวต่างๆนะฮะก็เดี๋ยวต้องลองดูเนี่ยผมพยายามหมุนให้ดูอยู่นะระหว่างที่ผมพูดเนี่ยนะฮะอาจจะเห็นลางๆไม่ค่อยชัดบ้างนะแต่ว่ามันจะมีรอยคราบอยู่นะฮะ เป็นเหมือนรอยด่างๆดำๆนะโอเคมาประกอบใส่ฐานกันดีกว่านะฮะ ก็หันมุมให้มันตรงนะครับจะมีรูเล็กกับรูใหญ่แล้วก็เสียบมันลงไปปึ๊บน่าเรียบร้อยนะฮะนี่พอเสียบฐานแล้วก็จะยืนได้แบบนี้นะฮะนี่ฐานใสเชียร์นะฮะนี่เดี๋ยวซูมให้ดูแบบใกล้ๆนะฮะ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะพวกรอยดำๆจางๆที่ขาเนี่ยขนาดผมดูในกล้องเนี่ยผมยังเห็นเลยนะ ในจอคุณผู้ชมก็น่าจะพอเห็นอยู่เหมือนกันละมั้งนะฮะ นี่ น่ารักนะน่ารักมากนะฮะเนี่ยชูแขนด้วยนะสองข้างเลยนะฮะนี่เห็นความขาวไหม <laughs> นี่แจ่มแจ๋วเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีรอยดำๆด่างๆที่ขาเนี่ยก็คือจะสวยงามมากนะฮะก็ถือว่าดีไปนะฮะที่แบบหน้าตาของเขายังสวยงามอยู่ไม่ค่อยมีรอยอะไรนะฮะ ส่วนรอยที่ขาเดี๋ยวก็ต้องไปหาวิธีจัดการเอา <laughs> นะฮะนี่เดี๋ยวหมุนให้ตรงๆนี่มองกล้องนะนี่ประมาณนี้นะฮะสายตามองกล้องสีสันของตัวฟิกเกอร์ก็สวยงามดีนะฮะลงสีมาได้สวยดีนะฮะสดใสสวยงามไม่ซีดจนเกินไปนะฮะนี่ผมนี่คือแดงแบบแดงแจ๋เลยนะฮะใบหน้าก็ทำออกมาได้ดีนะพวกโครงหน้าเบ้าหน้าสีหน้าแววตาของเขาเนี่ยการลงสีลูกตาสีตรงปากสีตรงแก้มก็ทำออกมาได้ดูดีนะฮะดูดีสวยงามน่ารักมากนะฮะ โอเคฮะ ถ้าเกิดว่าต้องให้คะแนนตัวนี้นะฮะผมขอให้เต็มๆไปเลยนะ ก็คือ 10 เต็ม 10 นะฮะ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมถึง 10 เต็ม 10 ทั้งๆที่มันมีรอยเปื้อนรอยดำรอยคราบต่างๆ ที่ขาเยอะขนาดนี้ทำไมมัน 10 เต็ม 10 ได้ยังไง คือจะบอกแบบนี้นะว่าตำหนิบนตัวมันเนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นมือสองแล้วก็เป็นของที่ค่อนข้างเก่าด้วยนะขนาดกล่องยังขาดเลยอย่างที่บอกไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงไม่รู้นะฮะว่าตำหนิตรงไหนเนี่ยเป็นตำหนิจากโรงงาน หรือว่าตำหนิตรงไหนเนี่ยมันเป็นตำหนิที่เกิดจากความเป็นของมือสองมันก็เลยไม่สามารถหยิบตำหนิเหล่านั้นเนี่ยมาหักลบคะแนนได้นะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามันเป็นตำหนิจากโรงงาน หรือว่ามันเป็นตำหนิจากเจ้าของเดิมนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ